สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาชาวเลข 7 นะคะ ประจำเดือนธันวาคมด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ชาวเลข 7 นะคะ คือคนเกิดวันที่ 7 16 แล้วก็ 25 ค่ะ อันนี้นะคะตามเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเราเรียกว่า personal number ค่ะ personal number คือวันที่เกิดของคน แล้วเรายังมี soul number และก็ยังมีเลขรหัสชีวิตด้วยค่ะ อาจารย์ทำคลิปการคำนวณไว้ให้หมดแล้วว่าการคำนวณเลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยมันทำได้อย่างไรบ้าง ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิด บวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วมันจะได้เลข2หลัก และเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น เราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะ ดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะ และนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วย ดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ ชาวเลข7นะคะ คือคนเกิดวันที่ 7 16 แล้วก็ 25 เนี่ยต้องบอกเลยว่าเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ขัดแย้ง ถือว่าเป็นศัตรูกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาสที่จะ ผิดพลาดหวัง มีโอกาสที่จะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยต้องแก้ไขอยู่ตลอดเลยทีเดียว อยู่เฉยๆก็มีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำงานจะหนักจะเหนื่อย ภาระรับผิดชอบมันจะเยอะนะคะ แล้วแถมบางคนเนี่ยถ้ามีลูกน้องบริวารเนี่ยเราเรียกว่างานเข้าเลยทีเดียวค่ะ ลูกน้องบริวารอาจจะทำผิดพลาดแล้วคุณต้องตามแก้ไข และก็มันเหมือนกับว่าเราก็ต้องรับผิดแทนลูกน้องด้วยนะคะ แล้วยิ่งใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกภาคสนาม การเดินทาง การต้องไปลุยงานไปเหมือนออกสนามรบเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าเหนื่อยมากเลยทีเดียวค่ะ ปัญหามันประดังประเดกันเข้ามาแล้วเราต้องอยู่หน้างาน เพื่อจะต้องรับผิดชอบแก้ไขมันตลอดเลยทีเดียว และอาจารย์บอกไปแล้วว่าอยู่ดีๆก็มีคนมาขอนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เนี่ยนะคะ มันก็คือการมาขอให้เราช่วยเหลือให้แก้ไขให้จัดการนะคะให้มันผ่านพ้นไปได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องแบกรับปัญหาอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะ คุณจะกลายเป็นนางแบกนายแบกไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่แก้ก็ไม่ได้ ไม่ช่วยก็ไม่ได้ มันก็เลยแบกรับอยู่คนเดียว ภาระจะหนักนะคะ แต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าคุณก็จะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง ย่ำแย่เพราะว่าคุณรู้สึกว่าปัญหามันถึงมือคุณถ้าไม่ช่วยเขาต้องแย่แน่ๆเลยคุณก็เลยทำซะทุกอย่างแบกเอาไว้ซะทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะอย่างเดียวก็คืออย่าแบกความคาดหวังของคนอื่นที่คนอื่นรู้สึกว่าคาดหวังว่าคุณจะต้องทำให้ได้เต็มร้อยเกินร้อยเนี่ยนะคะไม่จำเป็นทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วคุณมีศักยภาพดีมากทีเดียวในการทำนะและคุณก็ทำเต็มที่อยู่เช่นกันไม่แนะนำให้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยยังไม่ต้องเริ่มต้นทำที่มีอยู่ให้ดีที่สุดไปก่อนจะดีกว่าค่ะนะคะแล้วสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองก็เช่นเดียวกันคุณมีโอกาสเป็นหนี้เพราะคนอื่นมีต้องรับผิดชอบการจ่ายหนี้ใช้หนี้แทนคนอื่นนะคะและก็มีรายจ่ายที่ไม่ควรจ่ายก็ต้องจ่ายอะข้าวของที่จำเป็นที่จะต้องใช้อย่างเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มันอาจจะแตกหักเสียหายข้าวของบางอย่างที่จำเป็นหมดอายุการใช้งานอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยต้องใช้เงินในการซื้อใหม่ในการจัดการแนะนำให้ซื้อใหม่ค่ะไม่ต้องซ่อมเพราะว่าซ่อมไปก็เดี๋ยวต้องซ่อมอีกซ่อมอีกอยู่เนี่ยจ่ายเงินค่าซ่อมเนี่ยไม่เหมาะหรอกซื้อใหม่เลยจะดีที่สุดค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้การงานอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันได้เงินมาดีนั่นแหละของคุณเนี่ยนะคะการเงินไม่เสียแต่มีรายจ่ายเยอะชักหน้าให้ถึงหลังเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง อยากจะเก็บเงินหรืออะไรก็ตามเพราะว่าเงินเก็บของคุณอาจจะถูกดึงออกมาใช้ด้วยก็ได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะต้องบอกเลยว่าคนในครอบครัวมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันมีโอกาสที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนต้องมาจัดการว่าความอีกมาจัดการ เป็นตัวกลางในการประสานความเข้าใจอะไรแบบนี้นะคะและก็ส่วนคู่ครองคนรักของคุณเองก็เหมือนกันค่ะมีเรื่องกระทบกระทั่งลิ้นกับฟันกันเสมอเลยทีเดียวแต่ส่วนใหญ่มันอาจจะเกิดจากว่าคุณเองก็เจ้าอารมณ์ขี้โมโหใช้อารมณ์เหมือนกันนะเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีทั้งการงานการเงินที่คุณรู้สึกปวดหัวอยู่แล้วก็เลยไม่อยากให้เรื่องความรักมาปวดหัวอีกแต่มันกลายเป็นว่าไม่เข้าใจกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจกันเดินหนีเลยดีกว่าอย่าพูดอะไรที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก้ยาก ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ยนะคะในช่วงนี้อย่าทะเลาะบอกเลิกมันมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งมันมีโอกาสที่พูดจาและไม่ลงรอยกันแต่ห้ามบอกเลิกกันเป็นอันขาดเพราะมันจะกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณอาจจะรู้สึกว่า ก็บอกเลิกหรือบอกไล่เข้าไปหลายรอบแล้วมันก็ยังกลับมาดีกันอะแต่ครั้งนี้มันอาจจะไม่ดีแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจบสิ้นปีใหม่ไปอย่างไม่มีความสุขค่ะนะคะส่วนคนโสดไม่แนะนำให้เริ่มต้นมีแฟนในตอนนี้นะคะเพราะว่าดวงเริ่มต้นความรักใหม่ๆกลายเป็นปัญหาเสียมากกว่าระวังว่าคนที่มีเจ้าของแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะคะจะมาจีบคุณแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นวัวพันหลักไปเปล่าๆค่ะในเรื่องของสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนักนะคะชาวเลข7ต้องดูแลสุขภาพให้มากเลยทีเดียวนอนหลับให้ปกติระวังความเครียดไมเกรนกำเริบนะคะและก็ใครที่เป็นความดันอยู่แล้วก็ระวังด้วยว่าความดันมันจะพุ่งทะลุประหลอดนะคะเกินขีดจำกัดขึ้นมาจนต้องไปจบที่โรงพยาบาลก็เป็นไปได้ด้วยค่ะนะคะดังนั้นก็กินยาให้อยู่ควบคุมดีๆก็แล้วกันค่ะนะคะถ้าอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมก็ปรึกษาแพทย์อย่าทิ้งไว้นานนะคะในเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภของชาวเลข7อ่ะไม่มีปัญหาไม่มีใครทำให้เดือดร้อนโดยเฉพาะไม่มีใครมาเอาเงินของเราออกจากกระเป๋าไปได้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีที่สุดแล้วไม่ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ ไม่เจ็บไม่จนเนี่ยถือว่าเป็นโชคลาภแล้วเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นก็อีกแป๊บเดียวละค่ะเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นที่จะไม่มีโชคมีลาภเดี๋ยวเดือนต่อต่อไปก็ดีแล้วนะคะ อยากแนะนำให้ชาวเลข7ทำบุญหน่อยทำบุญโดยเฉพาะทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ ทำบุญศพไร้ญาตินะคะหรือว่าสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ทำสังฆทานยาอะไรเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันล้วนแล้วแต่ดีกับดวงชะตาของตัวเองทั้งสิ้นค่ะ ส่วนหินสีที่อยากจะแนะนำนะคะเครื่องประดับหินที่อยากแนะนำเลยคือไหมดำหรือหินตระกูลสีดำทั้งหลายนะคะ Black Agate Black Tourmaline อะไรเหล่านี้เนาะสวมใส่ติดตัวค่ะมันจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีหนักก็จะได้กลายเป็นเบาได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภสำหรับชาวเลข7ค่ะนะคะถ้าอยากรู้ดวงชะตาของชาวเลขอื่นๆนะคะอาจารย์ก็ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะไปกดดูกันได้เลยและก็อย่าลืมแชร์ไปให้ถึงคนที่คุณรักด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ